สวัสดีค่ะ จากร้าน ก่อกนกการเกษตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอแม่เมาะ จังหวัด ลำปางนะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าวโพด3แถวจานคู่นั่งขับแบบขาอิสระมานะคะ ดูคุณลักษณะนะคะ ดูจานแหวกจานแหวกเป็นจาน 14 นิ้วนะคะ เป็นจานใบขี้เมาค่ะ มีตัวกบ2ใบนะคะกบครั้งแรกไม่ลงเขาก็จะกบให้ครั้งที่2ค่ะ แล้วก็มีโช้คอัพตัวนี้แหละก็คือความเป็นขาอิสระ มีโช้คอัพเป็นตัวทำงานนะคะ เวลาหยอดตามเนินตามเขาตามภูเขาตามขั้นบันไดนะคะ ทางที่ไม่ราบเรียบ เราตัวโช้คอัพนี้ก็จะเป็นตัวทำงาน มันจะตัวเร่งนะคะ ให้ทำงาน หยอดได้ลงเท่ากันหมดนะคะ ตัวนี้นะคะ ทีนี้คานเป็นคาน2ชั้น คานนี้มีความกว้างเมตร 40นะคะ เมตร 40นะคะ ถังปุ๋ยเป็นถังสแตนเลสถังใหญ่นะคะ ถังใหญ่มาก และถังข้าวโพดมี3ถังนะคะ3ถัง ในถังข้าวโพดนี้นะคะ จะมีจาน4หุน จาน4หุนนี้ข้าวโพดจะลงทีละ2เมตร ระยะห่างของต้นก็คือ15 20 เซนนะคะ แล้วเราก็จะแถมจาน3หุนครึ่งไปให้3หุนครึ่งที่เราแถมไปต้นข้าวโพดจะลงทีละเม็ดระยะห่างของต้นก็คือ15 เซนนะคะ ตัวนี้นะคะ ดูตัวกงจักรนะคะ ตัวกงจักรนะคะ ดูโดยรอบนะคะ ดูโดยรอบนะคะ ตัวนี้ นะคะ ดูโดยรอบนะคะ ขอบคุณลูกค้าอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางมากนะคะ ที่สั่ง สินค้าจากร้านเรามานะคะ เครื่องหยอดข้าวโพด3แถว จานคู่นั่งขับแบบขายอิสระมานะคะ ถ้าตัวนี้ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะคะ ของไปถึงไปรษณีย์อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะคะ ไปรษณีย์ก็จะโทรหาลูกค้า ลูกค้าก็ ไปรับของที่ไปรษณีย์แล้วจ่ายเงินที่ไปรษณีย์ค่ะ ง่ายๆนะคะ ถ้าคนไหนสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร 094-469-9224 นะคะ มีสินค้ามากมายเต็มโกดังค่ะ สต็อกไว้มากมาย สั่งปุ๊บเราสามารถส่งให้ได้ทันทีนะคะ ไม่ต้องรอสินค้าค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ ลูกค้าอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ